รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ในวันนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องของการฝึกนิสัยให้กับลูก วันนี้วิทยากรของเราคือคุณขุนเขา สินธุเสน เขจรบุตร ผู้ที่เขียนหนังสือเรื่องกรรมตามสมองค่ะ
คือแน่นอนนะฮะหลายครั้งเวลาเราอยากจะสอนลูกเนี่ยเราสอนแบบน่าเบื่อคือแบบจับมานั่งแล้วก็แบบว่าลูกจิตใจเราสำคัญนะลูกต้องรู้จักสมองนะลูกอ้วกแตกฮะคือแบบเฮ้ยนี่ใครเนี่ยพ่อเอาแม่เอาธรรมาสไหมเดี๋ยวไปเอามาให้นึกออกป่ะฮะคือแบบมันน่าเบื่อวิธีการสอนที่ดีเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจะสังเกตว่าคนจะเปิดรับเวลาเราเริ่มทุกข์หรือเริ่มมีปัญหาอยากปรึกษาคือลูกทุกคนนะฮะจริงๆแล้วปรึกษาพ่อแม่อยู่แล้วล่ะแต่ที่ลูกเลิกปรึกษาพ่อแม่เพราะพ่อแม่ให้คำปรึกษาไม่เป็นไปด่าเขาบ้างไปบอกโง่บ้างไปบอกสมน้ำหน้าบ้างไปบอกแกมันคิดไม่เป็นบ้างถ้าเราตั้งใจรับฟังและให้คำปรึกษาจริงๆเนี่ยลูกก็จะรับฟัง เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้ลูกเนี่ยสนใจเรื่องสมองและจิตใจเนี่ยเวลาที่ลูกมาปรึกษาอย่างเช่นอกหัก สอบไม่รู้เพื่อนแกล้งหรืออะไรแล้วแต่แทนที่แค่บอกว่าเพื่อนมันเลวหรือแกมันโง่แฟนเลยทิ้งหรือเรียนเนี่ยก็ตั้งใจมันสิอ่านดีหนังสือก็อธิบายให้มันมากกว่านั้นหน่อยใช้โอกาสเนี่ยครับที่ลูกเข้ามาถามเราอธิบายให้เขาฟังว่า ลูกถ้าลูกอยากเรียนเก่งนะลูกต้องฝึกสมองนะแล้วลูกก็จะละ ฝึกสมองยังไงแล้วเราก็อธิบายว่าอ๋อสมองนั้นมันสำคัญมากนะลูกเพราะว่าถ้าเกิดเรามีสมองที่ดีเนี่ยอย่างเช่นลูกรู้จักไอน์สไตน์ไหม รู้ไหมทำไมไอน์สไตน์เก่งเพราะเขามีสมองที่ดีไงถ้าลูกอยากมีสมองแบบนั้นนะลูกต้องอ่านหนังสือแบบที่พ่ออ่านทุกวันนี่ไงจบแค่นั้นเองครับใช้โอกาสที่ลูกมาถามให้เป็นประโยชน์แต่ไม่ใช่ไปถึงเรายัดลูกกินนี่เข้าไปเขาไม่อยากฟังหรอก
ข้อสรุปสั้นๆก็คือสมอง ชอบอยู่ในที่ที่มีความรู้สึก สบาย สมองที่อยู่ในสภาพแบบนี้ ก็จะเปิดรับ แล้วก็จะหลั่งสารที่ทำให้เกิดความสุขขึ้นมาทำให้เกิดการติดที่จะทำสิ่งบางอย่าง หรือไม่ติดกับสิ่งบางอย่าง เพราะมันทำให้เกิดความเครียดหรือความไม่เป็นสุขอย่างนั้น ถ้าคุณพ่อคุณแม่คิดว่าบรรยากาศในบ้าน วิธีการทำกิจกรรมอะไรด้วยกันหรือสิ่งที่อยู่ร่วมกันแล้วทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความสุข เราก็จะได้ผลลัพธ์ก็คือ สมองของลูก ก็จะบอกให้ลูกอยู่ตรงนั้น ฟังในสิ่งนั้นร่วมกับกิจกรรมเหล่านั้น พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง